ดีอย่างเป็นทางการนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสสวัสดีผู้รับฟังทุกท่านนะคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการสื่อสร้างสรรค์ชุมชนเข้มแข็งค่ะ
สวัสดีครับ
ก็วันนี้นะคะเราเดินทางมาถึง อี พี ที่ สามสิบสอง แล้วนะคะ ซึ่ง อี พี ในวันนี้นะคะ น่าสนใจมากๆเลยนะคะ หัวข้อในวันนี้ก็คือแปดริ้วเมืองน่าอยู่ชุมชนเป็นสุขสังคมสุจริตนะคะ ก็โอเคก็เริ่มงั้นเดี๋ยวมาเริ่มแนะนำตัวกันดีกว่าค่ะ ก็วันนี้นะคะ มีพิธีกรทั้งหมดสองท่านด้วยกัน ก็เริ่มแรกนะคะ ขออนุญาตสวัสดีทุกคนนะคะ ค่ะ ชื่อสโรชาชันวีระวงศ์นะคะ ชื่อเล่นบัวค่ะ ปัจจุบันทำงานอยู่ที่สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนค่ะ ซึ่งรับบทพิธีกรในวันนี้ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อนันทิภาค วงแก้วนะครับ ชื่อเจมส์นะครับ ปัจจุบันทำงานอยู่ที่สถา
อ่ะ
โอเคครับ วันนี้รับบทเป็นพิธีกรคู่กับน้องบัวนะครับ อ่า หลายๆคนนะครับ คงสงสัยนะครับว่ารายการนี้นะครับ จัดขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์อะไรนะครับ คือรายการนี้นะครับ จัดขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์คือเผยแพร่การพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนนะครับ ผ่านการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้จากประสบการณ์ของพี่ๆที่อยู่ในซูมนี้ทั้งหมดนะครับ เอามาแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ซึ่งกันและกันครับ เพื่อเป็นแนวทางให้องค์กรชุมชนของเรานะครับ พัฒนาอย่างยั่งยืนครับ
โอเคค่ะ ก็อย่างที่เกริ่นไปนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เราจะมาพูดถึงในหัวข้อแปดริ้วเมืองน่าอยู่ชุมชนเป็นสู่สังคมสุจริตนะคะ ซึ่งในวันนี้โอ้โหได้รับเกียรติอย่างมากเลยนะคะ ที่จะมาร่วมกันแชร์ประสบการณ์แชร์แลกเปลี่ยนนะคะ ซึ่งในวันนี้ค่ะโมเดลเราเริ่มต้นจากจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ เริ่มที่อยากจะปรับเปลี่ยนสังคมของตัวเองอยากให้เป็นสังคมที่สุจริตนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาฟังกันว่าอ่าเขาทำยังไงเขาทำแบบไหนถึงได้สำเร็จผลนะคะ ซึ่งก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะคะ ขออนุญาตเน้นย้ำกฎกติการะหว่างร่วมกันนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนในห้องส่งตอนนี้รับทราบนะคะ ว่าเรามีการถ่ายทอดสดทั้งสองช่องทางนะคะ ก็คือในช่องทางแรกคือผ่าน Zoom Meeting ตรงนี้ และในเพจ Facebook สื่อสร้างสรรค์อ่ะรายการสื่อสร้างสรรค์ชุมชนเข้มแข็งนะคะ โอเค ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวให้อ่าคุณเจมส์นะคะ แนะนำเข้ารายการได้เลยค่ะ
ภายในวันนี้นะครับ ท่านจะได้พบกับการแบ่งปันประสบการณ์นะครับ แนวทางการดำเนินแนวทางการดำเนินงานครับ และก็ผลลัพธ์จากการทำงานของชุมชนแต่ละพื้นที่ ซึ่งเป็นผลประโยชน์ อย่างยิ่งนะครับ ต่อผู้ฟังนะครับ ที่จะได้รับผลประโยชน์อย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการแนะนำเกี่ยวกับพิธีเอ่อเกี่ยวกับผู้บรรยายในวันนี้นะครับ
ต่อไปนะคะ ก็เดี๋ยวจะให้คุณกฤษณะศรีมณฑานะคะ ผู้ประสานงานขบวนองค์กรชุมชนจังหวัดฉะเชิงเทราเดี๋ยวขอเชิญแนะนำตัวได้เลยค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
กฤษณะศรีมณฑาครับก็ เป็นผู้ประสานงานขบวนองค์กรชุมชนจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ แล้วก็เป็นผู้ประสานงานขบวนของโซนเมืองฉะเชิงเทราด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับก็จะก็เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบตำบลวังตะเคียน แล้วก็เป็นผู้ใหญ่บ้าน ที่มีผลงานดีเด่นนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ของอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ นอกจากนี้ก็ยังเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนคนรักวังตะเคียน เป็น คณะกรรมการหอการค้าจังหวัดฉะเชิงเทรา ก็เป็นสมาชิกไลออนของจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ซึ่งเป็นงานทางด้านสังคมช่วยเหลือสังคม ด้วยดีนะครับ แล้วก็ ก็แนะนำตัวประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับผมครับ ขอบคุณครับ
ได้เลยค่ะขอบพระคุณมากค่ะอืมขอบพระคุณมากค่ะโอ้แค่ฟังประวัติของทั้งสี่ท่านนั้นก็รู้สึกว่าเนื้อหาวันนี้น่าสนใจมากเลยค่ะได้แลกเปลี่ยนกับ
ครับ
คนที่มีประสบการณ์มากขนาดนี้ได้เลยค่ะทีนี้ค่ะอ่าเรามีเป็นชุดคำถามสั้นๆนะคะก็จะเป็นชุดคำถามที่จะถามเกี่ยวกับมุมมองต่อปัญหาทุจริตนะคะของทั้งสี่ท่านนะคะว่าอยากจะรู้จังเลยว่าทั้งสี่ท่านเนี่ยค่ะ มองคิดเห็นในเรื่องนี้ยังไงค่ะก็คำถามนะคะก็คือทำไมเครือข่ายองค์กรชุมชนต้องลุกขึ้นมาสร้างสังคมด้วยตัวเองได้ค่ะ ว่าค่ะขอเชิญพี่กฤษณะได้เลยค่ะ
ครับสำหรับผมครับก็จากการทำงานนะครับของ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ก็ได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องขบวนองค์กรชุมชน ให้ทำหน้าที่เป็นผู้ประสานงาน ขบวนองค์กรชุมชนของจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยปีที่สามนะครับ ซึ่งประเด็นงานที่ทำนะครับ ก็หลายๆประเด็นนะครับ หลักๆเนี่ยก่อนหน้านี้ก็รับผิดชอบในเรื่องของบ้านพอเพียง รับผิดชอบของต่อต้านทุจริตเนี่ยผมก็รับเป็นประเด็นงานที่ผมรับผิดชอบโดยตรงนะครับ ในปีนี้ก็มีเพิ่มโครงการ ที พี แมป เข้ามา ซึ่งในแต่ละโครงการก็จะมีการตรวจสอบ มีการ ตรวจสอบร่วมกันนะครับ ว่าดำเนินการไปอย่างโปร่งใสหรือไม่นะครับ ก็สำหรับ การที่เครือข่ายของเราเนี่ยจำเป็นจะต้องลุกขึ้นมาทำตรงนี้ก็คือเนื่องจากว่าเราเองเนี่ยทำงานกับภาคประชาชนนะครับ ซึ่ง ก็ทำงานร่วมกับหน่วยงานราชการหลายหน่วยงานด้วยนะครับ ก็ต้องการที่จะเป็น เหมือนกับเป็นสื่อกลาง ที่จะชี้ช่องทางนะครับ ให้กับประชาชนนะครับ ในการที่จะแจ้งเบาะแสหากพบการทุจริตหรือสงสัยนะครับ ก็สามารถที่จะแจ้งได้ตาม ช่องทางที่เราได้แนะนำไปนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ
โอเคขอสอบถามพี่กฤษณะนิดนึงค่ะก็เมื่อกี้พูดถึงว่ามีสื่อกลางในการชี้ช่องทางต่างๆใช่ไหมคะอยากจะทราบอะค่ะว่าในเริ่มแรกเนี่ยค่ะ
ครับ
อ่ามีมีปัญหาไหมคะว่าเอออาจจะไม่ได้ให้ความร่วมมือหรือไม่ได้มองว่าปัญหาเหล่านี้ค่ะมันเป็นปัญหาใกล้ตัวเราเพราะว่าอันเนี้ยเข้าใจว่าฉะเชิงเทรานี่มีความเข้มแข็งมากเลยก็คือมีประชาชนนี่ตื่นรู้ในหน้าที่ของตัวเองมากเลยแต่ว่าอยากจะทราบจังเลยค่ะว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยมันมันมายังไงนะแล้วมันมาอยู่ในจุดที่สื่อกลางเนี่ยสามารถใช้ได้ค่ะอยากจะให้ช่วยขยายความนิดนึงนะคะ
คือแต่ต้นเดิมเดิมเลยครับก็มีปัญหาอยู่บ้างนะครับว่าการลงไปทำงานในพื้นที่เนี่ย ในเรื่องของการที่เราบอกว่าต่อต้านทุจริตเนี่ย มันทำให้หน่วยงานราชการหรือ คนที่ทำงานอยู่เนี่ยก็ไม่อยากคุยกับเราอะเหมือนกับว่าพอเราเข้าไปคุยเรื่องนี้ก็กลัวแล้ว เอ้ยจะมาจับผิดนะหรือเปล่าอะไรหรือเปล่านะครับแต่ในพื้นที่เนี่ยของจังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งในปีที่แล้ว เอ่อก็ได้รับงบประมาณในเรื่องของโครงการต่อต้านทุจริตในทั้งหมด ยี่สิบสาม ตำบลนะครับซึ่งแต่จริงๆแล้วเราก็ทำกันไป เกือบทุกตำบลนั่นแหละ แต่เอ่อก็ใช้ใช้อาศัยความพูดคุยทำความเข้าใจกันนะครับว่าเราเนี่ยไม่ได้มาจับผิดหน่วยงานใดนะครับแต่ว่า เราทำเพื่อ เอ่อในพื้นที่อาจจะเกิดเป็นการตรวจสอบสอบทานร่วมกัน อะไรที่เราทำแล้วมันล่อแหลมต่อการที่จะเกิดมีความผิดขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะให้ ทบทวนดูนะครับแล้วก็แก้ไขปัญหาซะก่อนนะครับบางครั้งเนี่ยหน่วยงานเองทำไปด้วยความที่ ความต้องการของประชาชนนะครับแต่ว่าบังเอิญมันไปผิดระเบียบผิดอะไรต่างๆเนี่ยเราอาจจะอ่ะเตือนกันบอกกันออกเอาประมาณนั้นนะครับเพราะว่าเริ่มปีที่สองปีที่สามเนี่ยหน่วยงานราชการหรือท้องถิ่นเองอะไรเองก็ก็เริ่มเข้าใจพวกเรามากขึ้นนะครับก็เป็นการทำกิจกรรมร่วมกันมากกว่านะครับที่ที่จะไปจับผิดกัน
อืมดีเลยค่ะงั้นขออีกนิดนึงนะคะแล้วทีเนี้ยค่ะพอมันมีเกิดกระบวนการร่วมแล้วอย่างนี้แล้วอะค่ะนอกเหนือจากประเด็นต่อต้านทุจริตนะคะมีประเด็นอื่นๆที่เอ่อเป็นจุดเชื่อมโยงระหว่างตัวของพี่กฤษณะกับอ่าตัวขบวนจังหวัดไหมคะแบบพอพอมีไหมคะเผื่อมาแลกเปลี่ยนกัน
จริงๆแล้วเนี่ยในการทำงานร่วมกันของขบวนจังหวัดเนี่ย เราก็ทำงานร่วมกันในทุกประเด็นอยู่แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยผมเป็นผู้ประสานงาน ขบวนองค์กรชุมชนจังหวัดเนี่ยถึงแม้บางประเด็นอาจจะไม่ได้รับผิดชอบโดยตรงนะครับแต่ว่าก็ก็ก็ได้เข้าร่วมเวทีเกือบทุกเวทีอยู่แล้วนะครับก็ก็ได้ เอ่อร่วมกิจกรรม เชื่อมโยงกันในทุกๆพื้นที่อยู่แล้วนะครับการกิจการทำเดินกิจกรรมของจังหวัดฉะเชิงเทราเราเนี่ยค่อนข้างที่จะ ร่วมกันหมดถึงแม้ประเด็นงานอาจจะแยกแบ่งผู้รับผิดชอบไปนะครับแต่ว่าการทำงานเนี่ยเขามีคณะทำงานของขบวนองค์กรชุมชนก็ ร่วมกันทำงานในทุกๆประเด็นร่วมกันอยู่แล้ว
อืม อ๋อก็คือมีพี่กฤษณะเป็นจุดเชื่อมร้อยเชื่อมโยงระหว่างตัวเรากับชุมชนใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นประเด็นอื่นๆโอ้น่าสนใจนะคะเพราะว่าแบบบางที่เขาก็ยังไม่ได้แบบเข้มแข็งขนาดที่ว่าโอเคเราสามารถทำทุกประเด็นได้อ๋อเป็นเป็นการแลกเปลี่ยนที่ดีมากเลยค่ะโอเคก็สำหรับพี่กฤษณะก็ประมาณนี้งั้นเดี๋ยวไปที่โอเคค่ะ
ครับ
ครับต่อไปเป็นนะครับต่อไปเป็นประสบการณ์การการทำงานตรงในพื้นที่นะครับ อยากให้พี่ๆนะครับเล่าเกี่ยวกับการทำงานในพื้นที่นะครับ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนเห็นผลครับโอเคต่อไปนะครับจะเป็นคุณกฤษณะครับมาแลกเปลี่ยนนะครับในการทำงานด้านพื้นที่ครับตั้งแต่ต้นแล้วก็เห็นจนถึงเห็นผลครับ
ครับ ของผมเองเนี่ยก็ เริ่มตั้งแต่การ ตั้งสภาองค์กรชุมชนตำบลวังตะเคียนนะครับก็ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับก็มีท่านผอ.มานิตนะครับจินดามงคลนะครับแล้วก็ท่านผอ.ธนวัฒน์เนี่ยซึ่ง ก็มาชวนนะครับในการ ตั้งสภาองค์กรชุมชนซึ่งก็เป็นเรื่องใหม่สำหรับตำบลวังตะเคียน ในตัวผมเองเนี่ยผมก็พอรู้จักบ้างแหละแต่ก็ไม่รู้ว่าสภาองค์กรชุมชนคืออะไรนะครับ พอมาตั้งปุ๊บในพื้นที่ไม่ไม่รู้จัก ทางท้องถิ่นเองก็ คิดไปว่าเราจะตั้งขึ้นมาเพื่อ เป็นองค์กรมาต่อต้านเขาหรือมาแย่งอำนาจจากเขานะครับ ก็ในครั้งแรกนั้น ลำบากมากนะครับอย่างเช่นเช่นในการจัดตั้งเนี่ยก็ต้องมีการเปิดบัญชีนะครับก็ต้องให้อบตนายกอบตเป็นผู้ลงนาม ก็ ไม่ไม่ยอมลงให้นะครับ ต้องความเข้าใจกันเป็นเดือนนะครับกว่าจะลงนามให้นะครับซึ่งในการทำงาน ก็ ก็ลำบากในการที่จะหาแนวร่วมมาร่วมกับ ในการจัดตั้งสภาองค์กรชุมชนนะครับซึ่ง ในช่วงปีสองปีแรกนะครับก็ ในสมัยแรกนะครับก็เชิญกำนันนะครับมามาเป็น ประธานสภาองค์กรชุมชนซึ่ง ซึ่งการขับเคลื่อนงานเขาก็ไม่เข้าใจนะครับแต่ว่า เราเราก็ต้องดึงคนที่เขามีอำนาจที่สูงกว่าเนี่ยเพื่อดึง ดึงกลุ่มมวลชนมาร่วมกับ เครือข่ายมาร่วมกับงานของเรานะครับ แล้วก็ ผ่านมา สี่ปีนะครับก็มีการทบทวนสภาซึ่งผมเองก็ สี่ปีถัดมาเนี่ยก็เป็นผู้เป็นเป็นประธานสภาองค์กรชุมชนของตำบลวังตะเคียนเองนะครับแล้วก็ได้รับความไว้วางใจให้เป็นประธานสภาองค์กรชุมชนโซนเมืองฉะเชิงเทราซึ่งการขับงานขับเคลื่อนงานแรกๆนะครับก็จะเป็นในเรื่องของบ้านพอเพียงนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตซึ่งผมเองก็ได้ จัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนคนรักวังตะเคียนขึ้นมาซึ่งมีสมาชิกทั้งหมดเนี่ยแปด แปดหมู่บ้านนะครับในพื้นที่ ซึ่งในในตำบลผมมีสิบหมู่บ้านอีกสองหมู่บ้านเนี่ยมันอยู่ระยะทางไกลก็ไม่สามารถจะมาร่วมได้ซึ่ง ซึ่งตรงนี้เราได้มีโอกาสได้ทำความเข้าใจกับ สมาชิก เกือบเกือบทุกหมู่บ้านคิดว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเพื่อที่จะไปเผยแพร่ว่ากิจกรรมของสภาองค์กรชุมชนของเราเนี่ยทำอะไรนะครับ แล้วก็ ในเรื่องของต่อต้านทุจริต เราเองนั้นก็ได้สร้างเครือข่ายนะครับเครือข่ายในในส่วนของที่ สมาชิกในกลุ่มวิสาหกิจชุมชนของเราเนี่ยก็สร้างเครือข่ายในเรื่องของการต่อต้านทุจริตด้วยนะครับเพื่อเพื่อที่จะให้คอยตรวจสอบดูแล ในในเป็นหูเป็นตาง่ายๆนะครับในในพื้นที่ตำบลว่า มีการทุจริต มีเบาะแสอะไรก็ให้แจ้งนะครับสิ่งที่ทำนะครับก็คือติดติดตู้รับเรื่องราวร้องทุกข์ไว้ที่บ้านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับทุกทุกทุกหมู่บ้านเลยนะครับแล้วก็ติดป้าย ประชาสัมพันธ์ช่องทางการต่อต้านทุจริตแจ้งเบาะแสต่างๆนะครับในทุกทุกหมู่บ้านเลยนะครับแต่หลักๆด้วยก็ทำในให้กับ โรงเรียนนะครับอย่างที่ ท่านผอ.ณวัฒน์บอกนะครับเราเริ่มจากเด็กก่อนผมผมในตำบลวังตะเคียนมีพื้นที่มีโรงเรียนสองโรงเรียนนะครับก็ก็เด็กนักเรียนก็เป็นพันคนนะครับก็ก็ทำกิจกรรมร่วมกันในในในโรงเรียน ในตอนตอนหลังมาก็ในอบต.ด้วยรพสต.วัดก็คือร่วมกันหมดเลยเพื่อให้ประชาชน ได้ ได้มีเบาะแสแจ้แจ้เอ่อมีช่องทางในการที่จะแจ้งเบาะแส เรื่องการทุจริตนะครับ ก็ในส่วนของ การสร้างความเปลี่ยนเปลี่ยนพฤติกรรมนะในเรื่องของการเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับของเราเนี่ยมีกลุ่ม กลุ่มไลน์นะครับในการแจ้งเบาะแสการทุจริตด้วยแล้วก็มี Facebook ของของตำบลด้วยนะครับในการที่จะ ให้สะดวกในการที่จะแจ้งเบาะแสนะฮะก็ประมาณนี้ครับของสำหรับผมนะครับ
ครับขอบพระคุณครับคุณพี่กฤษณะ อ่าหลังจากที่ฟังมานะครับอยากให้คุณพี่กฤษณะเล่าถึงความท้าทายในการทำงานของการเป็นผู้ประสานงานหน่อยครับว่าเรา มีความหลากหลายหรือเปล่าในการทำงานเกี่ยวกับเชื่อมกับคนนั้นคนนี้มาประสานกันทำให้องค์กรเนี่ยหนาแน่นขึ้นอ่ะมันเป็นยังไงบ้างครับคุณพี่ครับ
ก็มันก็เป็นความท้าทายมากนะครับเพราะว่า เอาว่าในคณะทำงานจังหวัดทั้งหมดเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะอาวุโส มากกว่าผมนะครับเรื่องอายุด้วยเรื่องหน้าที่การงานในอดีตที่ผ่านมาหรืองานปัจจุบันด้วยนะครับ เราเอง ก็ต้องประสานงานกับหน่วยงานอื่นๆด้วยนะครับอย่างอบจ.ราชภัฏหรือหน่วยงานอื่นที่ที่เราสามารถที่จะไปเชื่อมโยง เพื่อดำเนินกิจกรรมด้วยกันของงบประมาณเขามาด้วยกันนะครับก็ ก็ก็ท้าทายหลายอย่างนะครับอย่าง อย่างเจอพี่ๆที่อาวุโสมากกว่านะครับ เอ่อเราเองเราก็ต้องมีวิธีการการ การทำงานที่ ปรับไปตามสถานการณ์นะครับเอ่อเรื่องของการเมืองในพื้นที่นะครับก็ค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรนะครับเราก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับการเมืองให้ให้ได้ด้วยนะครับ เอ่อ หน่วยงานราชการพอพอเปลี่ยนผู้นำเปลี่ยนผู้บริหารมา นโยบายก็เปลี่ยน เราเองเราก็ต้องปรับเปลี่ยนเพื่อที่จะนำพา ขบวนองค์กรชุมชนของเราเนี่ยเพื่อที่จะไปทำงานเชื่อมโยง กับหลายๆหน่วยงาน ได้ได้นะโดยที่ไม่ติดขัดปัญหาอะไรนะ ครับ
ใช่ครับ ผมมองว่าบทบาทตรงนี้นะครับ เป็นบทบาทที่สำคัญมากนะครับ ในการทำงานเกี่ยวกับการประสานงานนะครับ ครับตอบครับขอบพระคุณมากครับ ต่อไปนะครับ ในหัวข้อต่อไปหรือหัวข้อที่ห้าของเรานะครับ สื่อหรือวิธีการใดที่กระตุ้นให้คนรุ่นใหม่ หรือคนในชุมชนเปลี่ยนพฤติกรรม หรือทัศนคติต่อการทุจริตให้ดีขึ้นบ้างนะครับ
ครับ เอ่อสำหรับผมเนี่ย สื่อ ที่สำคัญเนี่ย ผมก็เนื่องจากว่าผม เป็นผู้ใหญ่บ้านด้วย การสื่อสารกับ ชาวบ้าน ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ เอ่อ ชาวบ้านก็จะมีหลายหลายกลุ่ม กลุ่มที่ ถนัดที่จะใช้ ออนไลน์ เราก็ใช้ ระบบออนไลน์ในการ สื่อสาร ส่วนก็จะมีบางกลุ่มที่ต้องต้องออฟไลน์นะครับก็ยังก็จะต้องใช้เป็นจดหมายนะครับก็การสื่อสารเป็นการสื่อสารสองทางอย่างเช่นการที่เราจะสื่อสารไปยัง ชาวบ้านที่ เอ่อในเรื่องของช่องทางการแจ้งเบาะแส เราก็สื่อสารไปทางหนึ่งอาจจะทางทางจดหมายทางป้าย แล้วหรือแล้วก็ทางในไลน์ในเฟซด้วยนะครับก็เช่นกันในการรับข้อมูลข่าวสารเนี่ยเราก็ใช้ทั้งทุกช่องทางนะครับในการที่ ที่ จะรับแจ้ง ข้อมูล เอ่อจบเบาะแสต่างๆนะครับสำหรับผมเนี่ยผมใช้ หลายช่องทางเลยสำหรับสำหรับสำหรับผมทั้งจดหมายด้วยตู้รับข้อร้องเรียนด้วย เอ่อทางเฟซด้วยทางไลน์ด้วยครับ
ก็จะคล้ายๆกับอีกสามท่านนะคะก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่องทางร้องเรียนอะไรแบบนี้ จากที่ฟังพี่ๆทั้งสี่คนนะคะทำให้เห็นภาพชัดเลยว่าในการที่จะ อ่ากระตุ้นให้คนรุ่นใหม่หรือคนในชุมชนนะคะเปลี่ยนพฤเปลี่ยนพฤติกรรมหรือว่าทัศนคติต่อการทุจริตนะคะมาเริ่มจากสิ่งสิ่งหนึ่งที่ไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้ไกลตัวเลยก็คือช่องทางออนไลน์นี่เองโอ้ดีมากเลยนะคะวันนี้ได้แลกเปลี่ยนในมุมมองหลายๆอย่างเลยแต่ทีเนี้ยค่ะเรามีคำถามมาถามพี่ๆทั้งสี่คนได้ค่ะก็อันนี้ไม่ได้จำกัดนะคะว่าโอ้จะต้อง ตอบทุกคนนะคะอันนี้เป็นเป็นคำถามอาจจะ ถามเกี่ยวกับการเลือกตั้งท้องถิ่นที่ผ่านมาค่ะอยากจะทราบว่าชุมชน แปดริ้วหรือว่าชุมอ่าหรือว่าชุมชนจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยค่ะมีบทบาทในการทำให้เกิดคนดีอะค่ะ ยังไงบ้างค่ะ
มีการผลักดันให้คนดีอะเข้าไปทำงานบ้างไหมครับ หรือว่า
ค่ะ
ทำให้ คนที่มีวุฒิภาวะเข้าไปทำงาน หรือว่ามีการคัดเลือกของชุมชนยังไงบ้าง ในการที่ทำให้ชุมชนเราเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นครับ
เห็นด้วยกับทั้งพี่ทัชชัยแล้วก็อ่า
ครับ
โอเคเห็นเห็นด้วยกับทั้งสองท่านเลยนะคะว่ามันจะต้องใช้เวลาค่ะในการปรับเปลี่ยนเรื่องนี้เพราะว่าเรื่องนี้ค่ะมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมานานหลายปีอยู่แล้วเหมือนกันถ้าจะให้ปรับเปลี่ยนในช่วงเวลานี้มันก็อาจจะทำได้ยากแต่ว่าเราเริ่มมาได้ดีแล้วค่ะในเริ่มมีคนเห็นถึงความสำคัญในเรื่องนี้ในวันหนึ่งอะค่ะมันก็จะปรับเปลี่ยนเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่แล้วก็อ่าเราก็จะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงตรงส่วนนั้นจริงๆนะคะ ก็ โอเคก็แต่ขอสรุปผนวกวันนี้นะคะว่าเราได้อะไรกันไปบ้างนะคะจะเป็นการ recap สั้นๆนะคะคือวันนี้ค่ะเห็นได้ชัดเลยว่าทั้งพี่ๆทั้งสี่คนนะคะวิทยากรที่เรารับเชิญมาเนี่ยมีความเข้มแข็งแล้วก็มีความเป็นทีมมากเลยคือในการทำงานนะคะไม่ได้ทำงานกันแค่จุดจุดเดียวแต่ว่าเราลงรากลึกไปตั้งแต่เด็กไปตั้งแต่โรงเรียนไปตั้งแต่การศึกษาไปตั้งแต่การตระหนักรู้รวมไปถึงผู้ปกครองเนี่ยค่ะซึ่งสโคปที่ทำมาเนี่ยค่ะมัน มันค่อนข้างที่จะกว้างมากเลยเราไม่ได้ดูแค่ตำบลตำบลเดียวเราไม่ได้ดูแค่กลุ่มคนกลุ่มเดียวแต่ว่าเราพยายามขับเคลื่อนให้เป็นก้อนใหญ่ให้ได้มากที่สุดนะคะแล้วก็ยังมีในส่วนของแนวร่วมการกระจายอำนาจอีกโอ้อันนี้เป็นประเด็นใหม่มากเลยนะคะเพราะว่าในหลายๆที่เนี้ยค่ะคือยังมีความกังวลในการกระจายอำนาจของอ่ากลุ่มของตัวเองอะค่ะว่าเออเราจะทำได้ไหมเราจะ เราเราจะไปได้ไกลแค่ไหนเราจะเกิดเรื่องไม่ดีอะไรไหมคะแต่ว่ามันทำให้เห็นชัดเลยว่าพี่ๆทั้งสี่คนนะคะไม่ได้มองว่าตรงนั้นน่ะเป็นปัญหาแต่เป็นมองว่ามันเป็นหน้าที่ของเราที่เราจะต้องทำ ซึ่งจุดสำเร็จของจังหวัดฉะเชิงเทราเนี้ยค่ะสิ่งที่เห็นภาพชัดที่สุดเลยคือการขยายกว้างของเครือข่ายนะคะขยายกว้างในทุกมิติเลยเราไม่ได้จำกัดกันแค่ที่เครือข่ายสังคมสุจริตอย่างเดียวแต่ว่าเรายังมุ่งเน้นในประเด็นอื่นๆด้วยแล้วก็ยังส่งเสริม ในในเรื่องของ อ่าวิธีการนะคะว่าจะต้องมีวิธีการที่แตกต่างไปเฉพาะของพื้นที่ไม่ได้มีเป็นวิธีการวิธีการเดียวที่จะรองรับแค่คนกลุ่มเดียวสามารถปรับเปลี่ยนไปทาง ปรับเปลี่ยนไปจากอ่ะกลุ่มกลุ่มคนอาจจะเป็นช่วงวัยหรือว่าอาจจะเป็นกลุ่มคนที่สนใจอะค่ะก็คือวันนี้ขอบคุณพี่ๆทั้งสี่คนมากเลยนะคะที่มาร่วมแลกเปลี่ยนกันในวันนี้ก็ก่อนจากกันค่ะก็ เออก็จะขอบคุณนอกจากพี่ๆทั้งสี่คนก็จะขอบคุณผู้รับฟังทุกคนนะคะในห้องส่งตอนนี้มีทั้งหมด สิบแปด คนแล้วก็ในเพจ Facebook นะคะก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ให้ความสนใจกับรายการเราในหัวข้อแปดริ้วเมืองน่าอยู่ชุมชนเป็นสุขสังคมสุจริตในครั้งนี้นะคะก็ทุกท่านนะคะสามารถนำสาระความรู้จากการแลกเปลี่ยนในวันนี้นะคะไปใช้ในการทำงานของพื้นที่ของตนเองเพื่อสร้างสังคมที่เข้มแข็งโปร่งใสและมีความสุขร่วมกันค่ะ
ขอบคุณมาก
ค่ะก่อนจากกันค่ะคุณเจมส์คะ
ยังไงนะครับ ยังไงก็ฝากประชาสัมพันธ์โครงการดีๆของเราด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดแชร์ใน Facebook นะครับ ไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับ โครงการดีๆของเรานะครับ จะสืบต่อ จะสืบต่อไปนะครับ แล้วก็ฝากไว้กับพี่ๆทุกคนนะครับ ชุมชนเข้มแข็ง
ได้
อนาคตยั่งยืนครับ
ค่ะ <laughs> โอเคค่ะก็อย่าลืมนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับ
อ๋อเดี๋ยวสักครู่ค่ะ
ยังอีกนะ
<laughs> เดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวก่อนค่ะ ก่อนจากการขออนุญาตฝากร้านนิดนึงค่ะก็รายการดีๆแบบนี้นะคะจะจัดทุกวันพฤหัสที่สองอ่ะแล้วก็พฤหัสที่สี่ของเดือนนะคะเราจะมาเจอกันแบบนี้แล้วก็อ่าเดี๋ยวทีมงานรบกวนขึ้นเป็น คิว อาร์ code ให้หน่อยนะคะพอดีเรามีเป็นกลุ่มไลน์ด้วยค่ะเผื่อพี่ๆน้องๆอยากเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของรายการเรารวมถึงอยากมาเป็นทีมเบื้องหลังอะค่ะเราสามารถเปิดรับได้เลยนะคะเพื่อ อี พี หน้าจะเป็นของจังหวัดไหนเป็นเนื้อเรื่องอะไรอะค่ะเราจะได้ติดตามกันนะคะโอเคเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ โอเคค่ะก็เบื้องต้นนะคะในในกลุ่มได้มีการส่งเป็นกลุ่มไลน์นะคะจะมีเป็นกลุ่มไลน์เครือข่ายสร้างสังคมสุจริตนะคะกลุ่มไลน์บิ๊กล็อกแล้วก็เป็นเพจสื่อสร้างสรรค์ชุมชนเข้มแข็งค่ะเดี๋ยวเราขึ้นสักครู่หนึ่งนะคะโอเคก็
มาแล้วครับ
พี่ๆสามารถสแกน คิว อาร์ code ได้เลยนะคะทางช่องทางอ่าซูมแล้วก็ช่องทางเพจ Facebook นะคะเดี๋ยวเราจะค้างไว้ตรงนี้สักหนึ่งนาทีหนึ่งสองสาม โอเคประมาณนี้ค่ะก็ยังไงขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆเลยนะคะที่อยู่ด้วยกันจนถึงเกือบสามทุ่มแน่ค่ะขอบพระคุณมากเลยค่ะไว้เจอกัน อี พี หน้านะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมาก
ครับสวัสดี
สวัสดีคร
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ับสวัสดีครับ